ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับคนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้ก็มาพบปะกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของทั้ง3ฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอยธรรมดาและฮานอย ViP นะครับประจำวันที่ 12 มกราคม 2564 นะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของทั้ง3ฮานอยเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับสำหรับฮานอยแรกในวันนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษก็เช่นเคยนะครับสูตรใหม่นะครับตอนนี้ผมใช้สูตรใหม่นะครับในการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นนะครับของทั้ง3ฮานอยนะครับฮานอยพิเศษในวันนี้ นะครับ ทั้ง18สูตรนะครับทั้ง18สูตรนะครับ ที่ออกมานะครับฮานอยพิเศษนะครับคือ18สูตรนี้คำนวณออกมาแล้วนะครับตามสูตรให้7นะครับมาเยอะที่สุดนะครับ0ถึง9นะครับให้7มาเยอะที่สุดวันนี้ฟันธงไปที่7นะครับฟันธงไปที่7นะครับวันนี้ฮานอยพิเศษนะครับส่วนต่อไปฮานอยธรรมดานะครับฮานอยธรรมดาในวันที่12มกราคม2564นะครับฮานอยธรรมดานะครับตามสูตรมีทั้งหมด21สูตร นะครับสูตรที่ดีที่สุดนะครับให้9นะครับ0ถึง9นะครับฮานอยธรรมดาฟันธงให้9นะครับในจำนวน4สูตรนะครับมาเยอะที่สุดนะครับฮานอยธรรมดาวันนี้ฟันธงที่9นะครับ ส่วนต่อไปนะครับฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP มีทั้งหมด39สูตร นะครับทั้งหมดเลยนะครับ39สูตรนะครับสูตรที่ดีที่สุดนะครับจาก0ถึง9นะครับให้มาที่7นะครับฮานอย ViP วันนี้ฟันธงที่7นะครับฟันธงที่7นะครับฮานอยพิเศษฟันธง7นะครับฮานอยธรรมดาฟันธง9นะครับส่วนฮานอย ViP ฟันธง7นะครับวันนี้ นะครับสวยงามมากนะครับ797นะครับส่วน นะครับตัวฟัน นะครับใครที่ชอบนะครับตัวฟันนะครับทั้ง3ฮานอยก็สามารถวิ่งลูดบนล่างได้เลยนะครับส่วนชุด2ตัววินนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือชุดวินที่ดีที่สุดนะครับที่ผมคัดมาทั้ง3สูตรนะครับทั้ง3ฮานอยนะครับตรงกันเป๊ะเลยวันนี้นะครับ5 6 7 8 9 0 1 5 6 7 8 9 0 1 5 6 7 8 9 0 1ทั้ง3ฮานอยนะครับทั้ง3ฮานอยนะครับส่วนชุดวิน2ตัวนะครับ2ตัวบนเท่านั้นนะครับไปกับนะครับให้พิจารณาไปที่บนเท่านั้น ไปกลับ นะครับส่วนชุด3ตัวนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับให้บนเท่านั้น นะครับให้เล่น3ตัวโต๊ดบนเท่านั้น นะครับสำหรับนะครับสูตรใหม่นะครับเน้นไปที่บนนะครับเท่านั้นนะครับชุดวินนะครับทั้ง3ชุดมาเหมือนกันหมดเลยวันนี้นะครับคือ5 6 7 8 9 0 1นะครับ5 6 7 8 9 0 1นะครับเป็นชุด ที่ดีที่สุด นะครับเป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับมาเจอกันแต่ตัวฟันต่างกันนะครับตัวฟันต่างกันฮานอยพิเศษฟัน7ฮานอยธรรมดาฟัน9ฮานอย ViP ฟัน7นะครับแต่ชุดวินเหมือนกันนะครับผมคัดชุดที่ดีที่สุด ออกมาให้แล้วในวันนี้นะครับสำหรับการจับชุด2ตัว นะครับการจับชุด2ตัวนะครับการจับชุด2ตัวนะครับ5 6 7 8 9 0 1นะครับคืออย่างที่ผมเคยบอกนะครับการจับชุดวิน2ตัวบนไปกลับเท่านั้นนะครับ คือนะครับประจำวันที่12คือ5นะครับหลักแรกนะครับจับไปที่6นะครับ5 6แล้วก็5 7 5 8 5 9 5 0 5 1นะครับจับไปเรื่อยๆนะครับจนถึงนะครับหลักสุดท้ายนะครับต่อไปนะครับจับชุดวินชุดที่2คือใช้6เป็นหลักนะครับ6 7 6 8 6 9นะครับ60 61เห็นไหมครับนี่นะครับใช้หลัก6หลักที่2นะครับชุดวินชุดที่3ใช้หลัก7นะครับ คือ78นะครับนี่เห็นไหมครับ78 79 70 71นะครับเห็นไหมครับ ต่อไปชุดวินหลักที่4นะครับคือ8นะครับ8นะครับ8 9 8 0 8 1เห็นไหมครับ ต่อไปชุดวินหลักที่5นะครับ90 91เห็นไหมครับ ต่อไปชุดวินหลักสุดท้ายคือ01เห็นไหมครับ นะครับตามนี้นะครับทั้งหมด21ชุดนะครับรวมแล้วทั้งหมด21ชุดนะครับไปกับ นะครับเป็น42ชุดนะครับใช้สำหรับวินบนเท่านั้น นะครับวินบนเท่านั้นนะครับ92ลบ42ชุดนะครับ ผลต่างที่จะได้รับนะครับคือ50นะครับนี่คือชุดวิน นะครับชุดวินบนเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับสำหรับสูตรนะครับที่นะครับเห็นไหมครับสูตรที่ได้นะครับตัวฟันนะครับอย่างที่หลายคนสงสัยว่าได้มาจากไหนนะครับนี่นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับตัวฟันตัวเดียวเน้นๆทั้ง3สูตรเห็นไหมครับมันสูตรมันมีเยอะแยะมากมายนะครับถ้าจะอธิบายนะครับก็ทั้งวันก็ไม่จบนะครับผมก็เลยยกตัวอย่างออกมาขีดออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสูตรที่1ฟันธงให้ตัวไหนสูตรที่2ฟันตัวไหนสูตรที่3ฟันตัวไหนสูตรที่4ฟันตัวไหนไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับฮานอยพิเศษมี18สูตรฮานอยธรรมดามี21สูตรฮานอย ViP มี39สูตรนะครับแต่ละฮานอยสูตรที่คำนวณให้นะครับน่าจะเป็นคือสูตรแรกนะครับ7มาสูตรที่2 9มานะครับสูตรที่3ฮานอย ViP นะครับให้7มาอย่างเงี้ยนะครับตามสูตรนะครับตามตัวอย่างเนาะจะได้เข้าใจกันนะครับนี่เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์นะครับความน่าจะเป็นตามสูตรเท่านั้นนะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวิน2ตัวนะครับก็เห็นกันเรียบร้อยแล้วเนาะชุดวินก็สอนกันเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการจับชุดนะครับการจับชุด3ตัวนะครับการจับชุด3ตัวจะมีชุดไหนบ้างนะครับมาดูกันนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวของทั้ง3ฮานอยนะครับใช้ชุด3ตัวเดียวกันหมดนะครับเพราะว่าชุดวิน นะครับชุดวินเป็นชุดเดียวกัน นะครับชุด2ตัวนะครับก็ทั้ง3ฮานอยเลยนะครับนี่นะครับชุดวิน2ตัวนี่ก็ใช้ได้3ฮานอย นะครับ3ฮานอยเลยนะครับวันนี้ นะครับชุดวินนะครับนี่เห็นไหมครับ ชุดวิน2ตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้ง3ฮานอยเลยเพราะว่าสูตรมันคำนวณออกมานะครับให้3ฮานอยเหมือนกันนะครับชุด3ตัวก็เช่นกันนะครับชุด3ตัวก็ต้องเป็น ชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ3ตัวโต๊ดบนเท่านั้นนะครับนี่ชุดวินบนเท่านั้น2ตัวนะครับต่อไปไปดูชุด3ตัวครับ นะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ3ตัวโต๊ดบนเท่านั้นนะครับสูตรก็เช่นเคยนะครับสูตรก็ทั้ง3นะครับทั้ง3ฮานอยนะครับสูตรเดียวกันใช้ชุด3ตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับทั้ง3ฮานอยนะครับคือ3ตัวบนโต๊ดเท่านั้นนะครับ3ตัวบนโต๊ดเท่านั้นสำหรับ3ฮานอยนะครับ มีชุดใดบ้างมาดูกันนะครับ ชุดแรกนะครับคือ015นะครับชุดต่อไป016นะครับชุดต่อไป017นะครับชุดต่อไป018นะครับชุดต่อไป019นะครับชุดต่อไป056นะครับชุดต่อไป057นะครับชุดต่อไป058นะครับชุดต่อไป059นะครับชุดต่อไป067นะครับชุดต่อไป068นะครับชุดต่อไป069นะครับชุดต่อไป078นะครับชุดต่อไป079นะครับชุดต่อไป089นะครับชุดต่อไป156นะครับ157 158นะครับ159นะครับ689นะครับ167 168นะครับ169นะครับ178 179 189นะครับ567นะครับ568นะครับ569 578 579 589 678 679 789นะครับนี่คือ3ชุดนะครับของฮานอยทั้ง3ฮานอยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาและฮานอย ViP นะครับสามารถนะครับใช้ชุด3ตัวนี้ทั้งหมดนะครับในวันนี้วันที่12มกราคมนะครับ2564นะครับเพราะสูตรเหมือนกันนะครับสำหรับฮานอยทั้ง3ฮานอยในวันนี้นะครับใครที่นะครับชื่นชอบนะครับตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับชุดฮานอยพิเศษนะครับฟัน7ชุดวิน2ตัว3ตัวนะครับฮานอยธรรมดาฟัน9ชุดวิน2ตัว3ตัวฮานอย ViP ชุดฟัน7ชุดวิน2ตัว3ตัวนะครับก็ฝากไว้พิจารณานะครับส่วนใครที่นะครับอยากจะตัดเพื่อให้เลขแคบลงนะครับก็สามารถตัดออกได้นะครับสมมุติว่าใครไม่ชอบ1อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถตัด1ออกได้นะครับแล้วก็มาตัดออกนะครับตัวเลข1ทั้งหมดนะครับออกตัวเลขก็จะได้แคบลง นะครับส่วนใครนะครับ3ตัวอย่างนี้นะครับ3ตัวโต๊ดบนไม่ชอบ1นะครับก็ตัดเกี่ยวกับ1ออกนะครับเห็นไหมครับที่มี1ออกทั้งหมดก็ได้ นะครับที่มี1ออกทั้งหมดก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวเลขแคบลง นะครับที่ตัดที่มี1ออกนะครับส่วนใครไม่ชอบหลักไหนก็สามารถตัดตัวเลขนั้นออกก็ได้นะครับเพื่อให้เลขได้แคบลงนะครับเพื่อให้เลขได้แคบลงนะครับทั้งวิน2ตัวนะครับและชุด3ตัวนะครับผมก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับฮานอยทั้ง3ฮานอยในวันนี้นะครับคือฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาและฮานอย VIP นะครับสูตรวินเหมือนกัน ทั้งชุด2ตัวและชุด3ตัวนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับทั้ง3ฮานอยในวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ